กันกันตถาวร สวีทภรรยาจัดงานฉลองครบรอบ สิบ ปีที่เป็นแฟนกัน แต่งงานแล้วแต่ความหวานไม่มีลดลงเลย สำหรับคู่ของพิธีกรหนุ่มกันกันตถาวรกับภรรยาสาวพลอยไอดาโดยล่าสุดทั้งคู่ได้จัดปาร์ตี้ฉลองครบรอบ สิบ ปีที่เป็นแฟนกันด้วยซึ่งปกติคู่นี้บอกว่าไม่เคยจัดงานเลยในวันครบรอบ ซึ่งครั้งนี้เป็นความพิเศษเพราะครบหนึ่งทศวรรษซึ่งทีมงานนั้นจัดเป็นทีมลายเสือ ขนาดเค้กยังเป็นลายเสือเรียกว่าน่ารักมากๆ ซึ่งทางกันกันตถาวรได้โพสต์รูปหวานหวานหอมแก้มภรรยาและบรรยากาศในงานพร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้ว่า วันนี้ หก ตุลาคม หกสาม ครบรอบ สิบ ปีที่เป็นแฟนกันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก คงเหมือนที่ใครๆบอกว่าช่วงเวลาดีๆ มักผ่านไปไวเสมอตลอดเวลาที่เราคบกันมันดีมากๆเลยบีมาเติมเต็มชีวิตกันในทุกๆเรื่องปกติ anniversary ไม่เคยจัดงานเลยครั้งนี้ครบหนึ่งทศวรรษนางเลยจัดซะหน่อยรักบีที่สุดในโลกเลย happy สิบ th anniversary นะครับ สิบ years พลอยคานขอบคุณ สิบ ปีที่รักกัน ซึ่งก็มีดาราเข้ามาแสดงความยินดีกันหลายคน เช่นแอปทักษอร จุ๋ยวรัทยา กุ๊กกิ๊บ เจี๊ยบพิจิตรา ลิเดีย ศศิวัฒน์ รถเมล์คนึงนิด เบ้นปุญญาพร รวมถึงแฟนๆหลายคนที่กดไลค์ให้กับความสวีทของคู่นี้และอวยพรให้ทั้งคู่มีข่าวดีมีเบบีเร็วๆด้วย